มีผู้มีจิตศรัทธานะครับ มานั่งรออยู่บริเวณทางเข้าวัดตั้งแต่ริมถนนพหลโยธินกันเลยนะฮะ
ยกของประเคนเลยครับไม่ต้องปล่อยครับไม่ต้องปล่อยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับโดยเพจคนเหนือครับยุทธภูมินามวงศ์ครับ วันนี้นะครับผมมาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วครับเนาะ เป้าหมายก็ หนึ่งพัน วัดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม มาที่วัดสักกะวันนะครับตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับและวันนี้นะครับผมก็มา พร้อมพร้อมกับนะครับ หลวงตาบุญชื่นนะครับ ปัญญาวุฒโธนะฮะซึ่งได้ธุดงค์มานะครับจากจังหวัดนครพนมตั้งแต่ต้นปี มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามมาแล้วครับท่านธุดงค์โดยการเดินเท้าเปล่า นะครับแล้วก็มาฮับปัจจัยนะครับฮับแต่เฉพาะน้ำนะครับท่านได้มา โปรดนะครับ แล้วก็เดินธุดงค์มาถึง ที่เชียงรายนะครับวันนี้วันตอนเย็นวันที่ สิบหกนะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเนาะ ท่านได้ธุดงค์นะครับมาถึง วัดสักกะวันนะครับตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายนี้นะครับท่านมาจากอำเภอแม่สายนะครับก็มีพี่น้องนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับผู้เลื่อมใสศรัทธานะครับก็ได้มาถวาย น้ำนะครับนะฮะ แด่พระสงฆ์รูปนี้นะครับแล้วก็เย็นวันนี้นะครับเปิ่นก็ได้ จำวัดอยู่ที่วัดสักกะวันนะฮะแล้วก็ตอนเย็นก็จะมี รวม สวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับกับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วม กันวันนี้นะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับมาถึงตอนหัวค่ำนะครับเป็นบรรยากาศตอนหัวค่ำนะครับมาติดตามหลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฒโธนะฮะที่ท่านได้ธุดงค์มาถึงจุดนี้นะครับณที่วัดสักกะวันนี้ครับดังนั้นนะครับวันนี้นะฮะเราไปรู้จักกับวัดสักกะวันแล้วก็ไปร่วม ทำบุญไหว้พระนะครับแล้วก็ สวดมนต์เย็นหรือว่าทำวัดเย็น กับหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธกันดีกว่านะครับไปกันเลยครับ
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโต เยนะภะคะวะตา ธัมโม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับเพจคนเหนือครับ มากับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับ เป้าหมาย หนึ่งพัน วัดครับวันนี้มาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบครับ ผมมาที่วัดสักกวันนะครับ วันนี้นะฮะพี่น้อง ชาวพุทธศาสนิกชนชาวเชียงรายนะครับได้มีโอกาสนะครับใส่บาตรนะฮะถวาย ของนะครับให้กับหลวงตา บุญชื่นนะครับจากนครพนมนะครับท่านได้ เดินธุดงค์นะโดยโดยเท้าเปล่านะครับมาถึงที่ ออกจากจังหวัดนครพนมนะครับมาถึง วัดสักกวันนะครับ ตำบล ริมกกนะครับบ้านหมู่ที่ห้าบ้านสันตุเปานะฮะตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ได้มา รับบิณฑบาตรับการถวายของจากพุทธศาสนิกชนนะครับ อย่างคับคั่งนะครับวันนี้ ท่านได้มา จำวัดตีวัดสักกวันนะครับเพื่อที่จะเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มารู้จักกับวัดสักกวันนะครับ วัดสักกวันตั้งอยู่ที่เลขที่สามร้อยหนึ่งนะครับถนนพหลโยธินนะครับหมู่ที่ห้าบ้านสันตุเปานะครับตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะฮะมีที่ดินตั้งวัดมีหน้าที่ทั้งหมดเจ็ดไร่เก้าสิบตารางวานะครับ ก็ ทิศเหนือนะครับประมาณสามเส้น เก้าวานะครับจดที่สาธารณะนะครับทางทิศใต้ก็ประมาณสองเส้นห้าวา จดที่ดินของเอกชนนะครับ ส่วนทางที่ตะวันออกประมาณสองเส้นสิบเอ็ดวานะครับจด ที่ดินของภาคเอกชนนะครับ สำหรับเสนาสนะภายในวัด สักกวันก็จะประกอบไปด้วยอุโบสถหนึ่งหลัง ศาลาการประเรียนหนึ่งหลังศาลาบำเพ็ญกุศลหนึ่งหลังกุฏิสงฆ์หกหลัง แล้วก็มีองค์พระเจ้าทันใจหนึ่งองค์ นอกจากนั้นก็ยังมีปูชนียวัตถุ มีเจดีย์และก็ วัดสักกวันนี้เป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งในอำเภอเมืองเชียงรายครับ ตามประวัติ วัดสักกวันสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ครับนี่คือประวัติของวัดสักกวันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผมว่าเอาไปร่วมสวดมนต์แล้วก็ไหว้พระนะครับ กับหลวงตาบุญชื่นนะครับ ในเย็นวันนี้กันดีกว่าครับเชิญตัวผมมาเลยครับ
มยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนมะกะลังกโรมาสิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันธมยังพุทธานุสตินายังกโรมาติ ตังโกปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัต ถาภุกโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทว มโนสานังพุทโธภะคะวะ ติ
คนท้องหนึ่งครับ คนท้องหนึ่ง ครับมันจะ
เอาไปรู้จักกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับ เป็นพระภิกษุอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ จากสำนักสงฆ์ชั่วคราว บ้านสันเล่าใหญ่นะครับ หมู่ที่สอง ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมครับ ท่านได้เดินธุดงค์เป็นระยะทางไกลนะครับ ผ่านจังหวัดต่างๆ จนมาสิ้นสุดทางที่อำเภอแม่สายที่เชียงรายนะครับ ชายแดนไทยเมียนมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาครับ จากนั้นนะครับท่านก็ได้ธุดงค์ออกจากแม่สาย เพื่อที่จะกลับจังหวัดนครพนมนะครับ ไปตามถนนพหลโยธิน และได้มาถึงที่อำเภอเมืองเชียงรายครับ ได้เข้าจำวัดนะครับที่วัดสักกะวัน บ้านสันต้นเปาตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงราย ในคืนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ร้อยแล้ววางเลยครับ เรียบร้อยแล้ววางเลยครับ มันหนักครับ
โดยปรากฏว่าตลอด รายทางนะครับที่หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่าน จะมีประชาชนพุทธศาสนิกชนนะครับ พากันออกมากราบสักการะเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะตามชุมชนใหญ่ๆนะครับ ชาวบ้านจะ นำผ้าหรือว่าวัสดุอ่อนนุ่มนะครับ วางตามรายทางที่ นั่งรอนะครับ เพื่อให้หลวงตาบุญชื่นได้เหยียบผ่านผ้านะครับ แล้วก็มีการนำน้ำดื่มถวายกันอย่างเนืองแน่นทีเดียว เนี่ยคือมีของบริจาค ที่วางเป็นทิวแถวยาวตลอดทางครับ และขณะที่หลวงตาบุญชื่น ท่านก็บรับของปัจจัยที่เป็นเงินเป็นทองนะครับ เป็นอาหารก็บรับนะฮะ หรือสิ่งของมีค่าอื่นนะฮะ ท่านจะรับเพียงแต่น้ำดื่มแต่อันนะครับ อย่าให้องค์กรสาธารณกุศลที่ไปคอยดูแลตามเส้นทาง อ่าก็จะต้องประกาศให้ประชาชนพุทธศาสนิกชนทราบนะฮะโดยทางโทรโข่งนะฮะที่ไปรอบริจาคทานเป็นระยะระยะ เพราะยังมีบางคนที่เข้าใจผิดนะพยายามที่จะถวายปัจจัยที่เป็นเงินทอง หรือบางคนก็พยายามถ่ายภาพยังให้การเดินธุดงค์ของท่านลาจ้าลงนะครับ ขณะที่ทั้งฝ่ายปกครองนะครับทั้งตำรวจทั้งองค์กรสาธารณกุศลต่างๆนะครับที่อยู่ตามรายทางก็พากันออกมาอำนวยความสะดวกและก็ดูแลการเดินธุดงค์โดยเฉพาะเรื่องการจราจร ตามจุดสำคัญต่างๆนะครับ ด้านหลายองค์กรก็มีการไล่สดนะครับในการเดินธุดงค์เพื่อให้ประชาชนทั่วประเทศที่มีความเคารพนับถือศรัทธาได้ติดตามรับชมตัว
ถวายยกเลยครับถวายยกให้หมดยกของขึ้นเลยครับยกของขึ้นเลยครับ
สำหรับหลวงตาบุญชื่นนะครับได้เดินทางออกจากจังหวัดสกลนครไปจนถึงอำเภอแม่สายระยะทางบ่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ โดยตลอดรายทางก็จะแวะ จำวัดเพื่อพักตามวัดต่างๆโดยยังมีความเข้มงวดในการปฏิบัติธรรมทั้งในการออกบิณฑบาตการทำวัดเป็นต้น หลวงตาบุญชื่นนะครับได้เดินทางถึงเขตตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายครับและพักจำวัดที่วัดสักกวัน ตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงราย ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนไปรอทำบุญอย่างเนืองแน่น หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะ ชื่อของท่านก็แปลว่าผู้เจริญด้วยปัญญาเป็นผู้ปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นครับบวชแล้วก็จำวัด พระธาตุจำปาอยู่ที่ พักสงฆ์ชั่วคราวนะครับท้ายหมู่บ้านเสาเล่าใหญ่หมู่ที่สองตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนม โดยได้เริ่มออกธุดงค์ตั้งแต่วันที่สิบสี่ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันท่านมีอายุเจ็ดสิบสองนะครับย่างเข้าเจ็ดสิบสามปีครับ
เข้าไปกราบไหว้ขอพรท่านนะครับ
ห้ามแตะหลวงตานะครับห้ามแตะหลวงตานะครับเคนรอเลยครับเคนรอเลยครับ ยกของประเคนรอเลยครับจับประเคนรอครับ เคนรอครับเคนรอครับ
ลองเอามาใส่
ก็วัดสักวันนะครับเป็นวัดที่อยู่ใน ใกล้ๆกับตัวเมืองนะครับอยู่ที่ตำบลริมกกนะครับอำเภอเมืองเชียงรายนะครับวัดนี้ก็มีความโดดเด่นหลายอย่างที่ท่านเห็นที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะพระพุทธรูปองค์ประธาน ที่อยู่ในพระอุโบสถหรือในพระวิหารนะครับก็มีความงดงามเป็นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับและก็วัดนี้นะครับก็เป็นวัดที่พัฒนานะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องพุทธศาสนิกชน ที่บ้านสันต้นเปา หมู่ที่ห้าตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายนี้นะครับวันนี้ไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับผมมาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสำหรับวัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจะเป็นวัดนะครับเชิญที่ตามผมต่อไปนะครับ
อันธมยังพุทธานุสตินายังกโรมาติ ตังโกปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัต ถาภุกโต อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุท